Rising up to the sky. I own the night.
สวัสดีชาว World of Tank ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เรามาชมคลิป replay จากทางบ้านกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ส่งมาจากคุณทิวนะฮะ คุณทิววันนี้มาในรถ T Thirty-two นะครับ เป็น Heavy Tank จากอเมริกานะฮะ มาอยู่ใน map นี้นี่ค่อนข้างสบายนะ เพราะว่าไม่มีจอนด้วยนะครับ แล้วก็ตามสไตล์ของอเมริกาฮะ คือหัวแข็งเล่นเนินได้ดีนะครับ ในเกมนี้คุณทิวเป็น top tier นะฮะ รถอเมริกาเนี่ย Heavy Tank อเมริกาเนี่ย ถ้า map ไหนที่ไม่มีจอนเนี่ย เป็นอะไรที่สวรรค์มากนะ ในเกมนี้คุณทิวไม่ขึ้นเขานะ เกิดทางฝั่งใต้นะครับ ไม่ขึ้นเขาแล้วก็มาเล่นบริเวณตรงกลางของ map นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะตรงนี้นะครับ จุดนี้เลยนะครับ ซึ่งดูจากวงเนี่ยรัศมีเนี่ย เขาสามารถยิงได้เกือบทั้ง map เลยนะครับ แล้วก็โผล่หัวออกไปเล่นได้นะครับ ทั้งด้านหน้านะฮะ คือขึ้นไปเล่นแล้วศัตรูเนี่ยจะยิงเข้ามาที่หัวเนี่ย ส่วนมากจะยิงไม่เข้านะครับ หรือว่าจะออกไปยิงทางด้านขวาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีจุดที่ศัตรูไปแคมป์อยู่ จุดบริเวณจุดนี้นะฮะ อี ศูนย์ ตรงนี้นะครับ ก็ยิงได้ หรือว่าศัตรูย้อนอ่าอ้อมมาทางด้านซ้ายก็สามารถโผล่หัวไปยิงได้เหมือนกัน พูดง่ายๆว่าจุดนี้คุณทิวสามารถ อ่า คุณทิวได้เลือกจุดที่เหมาะมากที่จะทำ damage นะครับ มาดูคุณทิวกันนะฮะ คันแรกครับ เอส ที เอ สอง นะฮะ หนึ่งนัดเข้าไปนะฮะ คือ คือที่เขาเล่นแบบนี้ได้เนี่ย เพราะว่า map นี้ไม่มีจอนนะ แต่ถ้ามีจอนเนี่ยมันก็เล่นลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าจอนเขาลงได้นะ เอ้า แอล ที ที บี ของเราคว่ำนะเมื่อกี้ ไม่ทันมอง ทีสามสี่แปดห้าฮะ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น นี่ครับทางด้านขวามาแล้วนะ บนภูเขานะฮะ เขาขึ้นมาแล้วนะฮะ คุณทิวสามารถยิงได้ทั้ง map เกือบทั้ง map นะ เออ เกือบทั้ง map ทางซ้ายนี่อยู่กันเป็นกองเลยนะครับ แต่เวลาจะขึ้นไปยิงเนี่ย ต้อง ต้องดูดีๆหน่อยนะครับว่าทางขวามีไหมทางซ้ายเขายิงเข้ามาได้ไหม พยายามให้เขายิงทางด้านหน้าของ ของป้อมนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างหนา ด้านข้างป้อมนี่มันก็จะยิงเข้าอยู่นะครับ ส่วนตัวถังรถนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ยิงเข้าแน่นอนนะครับ T สามสอง คันนี้ของคุณทิวนะ โหลดอยู่ที่ แปดจุดเก้าสี่ วินาทีนะ แล้วดูจาก ดูจากใน minimap นี่คุณทิวอยู่ตรงกลางอยู่คนเดียวเลยนะ คนเดียวจริงๆนะ นอกนั้นนี่อยู่บนภูเขาแล้วก็อยู่ทางฝั่งซ้าย ตะวันตกเฉียงใต้กันหมดเลย กองอยู่ตรงนั้นหมดเลย พูดง่ายคุณทิวนี่เหมือนเหมือนมา spot ด้วยเลยนะ นี่นะครับ ที่ผมบอกว่ายิงทางขวาก็ได้นะ ยิง เมื่อกี้ยิง เอ่อ เอ ซี สี่ ไปนะ สตริปฟังครับ เจ็ดสิบสี่ แล้วก็ T สามสี่ขีดหนึ่ง นัดละ สามร้อย กว่ากว่า สามร้อย กว่ากว่านะ แต่ว่าโหลดเร็ว โหลดค่อนข้างเร็วนะ แปดจุดเก้าสี่ ซี ดี ซี ครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งคิวครับ เสียงคัปเตอร์นี่ไม่ใช่นะ เสียงคัปเตอร์นี่ที่บ้านผมเองนะ สตีฟฟัง เจ็ดสิบสี่ นะฮะ แล้วก็ไทเกอร์ทู เรียบร้อยไปครับ นี่นะเขายิงเข้ามานะ เอส ที เอ สอง ยิงเข้ามาที่หัวกระเด้งนะครับ ยิงไม่เข้าฮะ สองคิวแล้ว คุณคุณทิว สองคิวแล้ว ด้านหน้า ที สามสี่แปดห้า จะตายอยู่แล้วนะครับ เก็บครับ อื้อหือ รีบไปนิดหนึ่ง รีบไปนิดหนึ่งนะ ขุดดินไป เอส ที เอ สอง ครับ เต็มเต็มครับ สามร้อยสิบเก้า อีกทีครับ เก็บลาดครับ ไม่พลาดครับ อันนี้ไม่พลาดครับ สามคิวไปแล้วฮะ เนี่ยฮะ สตีฟฟัง เจ็ดสิบสี่ ยิงเข้ามาทางด้านข้างป้อมใช้ลูกทองด้วยนะ ก็เจาะเข้ามาได้นะครับ ทางด้านซ้ายฮะ ด้านซ้าย มาแล้วฮะ วี เค ร้อยศูนย์หนึ่ง พี นะครับ ดันเข้ามาครับ แต่ว่าคุณทิวเห็นด้านข้างนะ ก็สามารถยิงเข้าได้ อ้าว เห็นไทหกสิบสอง เก็บก่อนครับ เก็บก่อนครับ ต้องพยายามเก็บ แอล ที ก่อนนะฮะ ตัว ตัวสปอตเนี่ย สำคัญเลยนะ สำคัญเลย อุ้ย มีคนยิงเข้ามาไม่โดนนะ สามร้อยสิบสอง ครับ สำหรับ วี เค ร้อยนะฮะ ยิงเข้าไปด้านข้างนี่สบายฮะ โอ้โห ลูกนี้มัด ไอ้มุด มัดอะไร มุดนะ วี เค ร้อยเนี่ย ถ้ายิงด้านหน้านี่ยิงเข้ายากมากนะ ค่อนข้างหนา ด้านข้างแบบนี้ไม่มีปัญหาครับ ได้เรื่อยๆฮะ ได้เรื่อยๆ บอกแล้วนะ ว่ายิงได้เกือบทั้งแมปนะ มาทางไหนก็ยิงได้นะ วี เค สาม สามหกศูนย์หนึ่ง เอช นะเมื่อกี้ โอ้ยโดน เอส ที เอ สอง ยิงเข้ามานะ อ่าเนี่ยถ้าหันหน้าเขาเงี้ยแล้วเขายิงเข้าป้อมเนี่ยกระเด้งแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็คือ มีข้อได้เปรียบก็ต้องมีข้อเสียเปรียบเหมือนกันนะคือเราสามารถยิงได้รอบด้านก็จริงแต่ว่าเขาก็สามารถยิงเราได้จากทุกด้านเหมือนกันนะครับก็ต้องระวังเวลาจะขึ้นไปยิงเนี่ย ต้องเก็บตัวดีๆหน่อยนะครับตอนนี้คะแนนตามอยู่ ห้าต่อเก้านะค่อนข้างเยอะนะอ่ะฝั่งนี้เห็น วี เค ร้อย วี เค ร้อยไม่ค่อยสนใจด้วยนะก็ คุณทิวก็ยิงไปเรื่อยๆฮะเก็บ damage ไปเรื่อยฮะตอนนี้ สามพัน แล้วนะ ทางนั้นนี่บุกเข้ามาจนสุดลายแล้วนะคุณทิวเก็บ แอล ที ก่อนครับอืมเรียบร้อยครับนัดเดียวครับ บูลด็อกเรียบร้อยไปฮะสี่ kill แล้วครับ ด้านหน้า เอส ที เอ สอง พยายามหลอยมาเรื่อยๆนะ โดน เอส ที เอ สอง เอส ที เอ สอง นี่หลอยไปเรื่อยเลยนะ วี เค ร้อยครับ นัดนี้กระเด้งนะ เข้ามุมฉลับออกพอดีนะครับ คุณทิวคิดว่าเอา วี เค ร้อยก่อนดีกว่านะเอาเป็นคันๆไปนะให้มันถ่ายเป็นคันๆไป อีกประมาณนักสองนัดฮะเรียบร้อยแน่ เนี่ยครับ วี เค ร้อยอีกนัดเดียวคือถ้าเขาหันหน้ามานี่ก็ งาน <laughs> งานหยาบแล้วตอนนี้ ยิงยากนะยิงยากมาก เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม สี่สี่ห้า ครับเต็มเต็มครับ ยิงไปแล้ว สี่พัน นะ วี เค ร้อยครับมาแล้วฮะ เงียบครับยิงไปแล้วเงียบครับ วี เค สามหกศูนย์หนึ่ง ให้ คุณทิวล็อกเป้าแล้วยิงคือการล็อกเป้าเนี่ยถ้าเป็น tier ต่ำกว่าเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหานะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าเอ้ามีด้านหลังครับ ไทหกสิบสองวิ่งมาวนนะ คุณทิวล็อกเป้าครับแล้วก็ เรียบร้อยไปฮะ คันนี้ ป้อมหมุนค่อนข้าง ค่อนข้างเร็วนะไม่ถึงกับช้า ตามอยู่เก้าต่อสิบสองครับ คุณทิวนี่กันอยู่คนเดียวตอนนี้ล็อกเป้า เค วี แปดห้า ยิงเข้าไปครับ สามร้อยห้าอ้าวมาอีกแล้วสตีฟฟังเจ็ดสิบสี่นะฮะมาหลอยอยู่ด้านบนนะ สองนัดเข้ามาแล้ว <laughs> สองนัดแล้วนะ ด้านบนนี้มีทั้ง เอส ที เอ สอง แล้วก็สตีฟฟังเจ็ดสิบสี่ แต่ตอนนี้ damage นะ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะ ยิงเป็นว่าเล่นนะนี่เจอแล้ว ไม่โดน ไม่โดนด้วยนะ Hellcat ด้านหลังครับ Hellcat ยิงไม่โดนนะ โชคดีนะถือว่าโชคดีนะ ยิง Hellcat เข้าไปนะ สตีฟฟังยังหลอยอยู่ไม่เลิกนะฮะ แล้วตอนนี้ เอช พี เหลือ สามร้อย กว่าๆแล้ว แท็กขาดด้วย แท็กขาดด้วย Hellcat ก่อนครับ มาถึงนี่แล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ สตีฟฟัง เจ็ดสิบสี่ อืม เด้งไปครับ หันป้อมเข้ามารับ damage พอดี อ่ะ อีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้เหลือแค่สามคันนะ สิบสอง เท่าฮะ สิบสอง เท่าครับ มี Object สองห้าสอง ยู ของเราอยู่ด้านหลังนะ เอ้า โดนสตีฟฟังหลอยอีกแล้วนะครับ คุณทิวเก็บลาดไปครับ วี เค สามหกศูนย์หนึ่ง แล้วก็ วี เค ร้อยมาแล้ว โอเคครับ เพื่อนเรามาช่วยไว้ทันนะฮะ คันสุดท้ายฮะ สตีฟฟัง เจ็ดสิบสี่ ครับ คันนี้นี่สายหลอยจริงๆนะ damage นี่ไม่น้อยนะ ตอนนี้ kill ไปทั้งหมด เจ็ด คันนะครับ damage นี่ หกพันสองร้อย แล้วนะฮะ ที่เอามาให้ดูนี่เพราะว่าผมไม่เคยเห็นรถ tier แปด T สามสอง ยิง หกพัน up นะ นี่อาจจะเป็นคันแรกที่ผมได้เห็นนะ เยอะมากนะ เยอะมาก คือเป็น top ห้องก็จริงนะ แต่ว่า หกพัน นี่ไม่ธรรมดานะ อืม ยังไม่หยุดด้วยนะครับ ยังไม่หยุดด้วยนะ หกพันห้าร้อย ไปแล้วนะ แล้วก็นัดสุดท้าย โอเค เพื่อนเราเก็บไปแล้วฮะ <laughs> สุดยอดครับ มาดูคะแนนกันนะ ดูเหรียญนะครับ ข้างละห้า <laughs> สิบเหรียญนะ มีทั้ง M นะครับ เอ Tanker Spotter Bruiser Fire for Effect Shell Proof Confederate นะฮะ สัมพันธมิตรนั่นเองนะครับ Steel Wall นะฮะ High Caliber Tanker Sniper แล้วก็ Top Gun นะครับ โอ้โห เหรียญนี้เพียบนะฮะ ได้เงินมาทั้งหมด หกหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสี่ นะฮะ ค่าประสบการณ์ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ไม่ใช่บัญชีพรีเมียมด้วยนะฮะ บัญชีธรรมดา คุณทิวนี่ใช้ชื่อในเกมว่า ทิวหนึ่งห้าห้าสามเก้า อยู่ clan เอส เอฟ underscore ที เอช นะครับ ดูรายชื่อที่เขายิงไปนะ <laughs> โอ้เพียบเลยนะ ทำ damage ไปทั้งหมด หกพันห้าร้อยเก้า นะครับ kill ไปทั้งหมด เจ็ด คัน ค่าประสบการณ์เพียวๆเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นะ สูงมาก สูงมากเลยนะครับ ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัดนะ เข้าเป้า ยี่สิบห้า เจาะเกราะ ยี่สิบสอง damage รวมนี่ หกพันห้าร้อยเก้า ยิงจากระยะที่ไกลกว่า สามร้อย เมตร สามพันแปดร้อยสิบสี่ นะครับ บล็อกไปอีก สองพันหกร้อยหกสิบห้า assist ไปอีก สองพันสามร้อยแปดสิบสอง นะ โอ้โห สกอร์ดีมากครับสกอร์ดีมาก จากเงิน หกหมื่นห้าพัน นะฮะหักค่าซ่อมไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด หักค่ากระสุนไปอีก สองหมื่นเก้าพัน พอดีเป๊ะๆนะครับ เหลือเงินมาใช้นะ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นเกมที่ทำ damage ได้โหดร้ายมากนะ <laughs> คือผมชอบอยู่แล้วนะ สายอเมริกาแล้วก็คันนี้ผมก็ชอบนะ แต่ว่าผมขายไปแล้ว เพราะว่าผมมีที่อ่ามี T สามสี่ มาเล่นนะครับ ก็เลย ไม่ได้เล่นคันนี้ แต่ว่าผมว่าคันนี้เล่นดีกว่านะ เพราะว่าโหลดโหลดเร็วกว่ามากนะครับ แล้วก็ เอ่อรถมันเตี้ยๆ คือตัวมันก็ยิงยากกว่า ยากกว่า T ยี่สิบเก้า ยากกว่า T สามสี่ แล้วกันนะครับ แล้วก็ หัวก็ยิงยากอยู่ หัวก็ยิงยากอยู่นะ เออ น่าเล่นดีเหมือนกันนะคันนี้น่าเล่นดีเหมือนกัน ก็ขอบคุณคุณทิวนะ ที่เอา replay สวยๆ งามๆ สุดยอดแบบนี้มาฝากกันนะครับ ใครมีคลิป replay ก็ส่งกันมาได้นะ ทางอีเมลผมมีอีเมลอยู่ด้านด้านล่างคลิปนี้นะครับ อยู่ใน description นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามกันนะ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ